เห็ด Puff Ball สวยด้วย สวยด้วยนะคะ นี่นะ เก็บดีไม่ดีเนี่ย ไม่เก็บดีกว่า เพราะเก็บแล้วก็ไม่กิน มันไม่อร่อยค่ะ ยังมีอีกนะคะ นี่ นั่นนั่นอีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้มี มีดอกเล็กๆกำลังจะเกิดมา มันไม่อร่อย ก็เลยไม่เก็บให้ดูค่ะ อืม แต่ดอกนี้ดอก ดอกโตกว่า โตกว่า ประมาณลูกเทนนิสสองลูกค่ะ ดอกหนึ่งนะ แต่ดอกเมื่อกี้เท่าลูกวอลเลย์ค่ะ งั้นจะเก็บลูกนี้ให้ดู ลูกนี้นะคะ นี่ นี่ หนักนะ นี่ค่ะ โตกับหมา นี่ มันมีลูกเล็ก นี่เป็น honey mushroom เห็ดน้ำผึ้งที่มีห่วงใต้ดอกค่ะ แล้วก็ เป็น ที่มีสีเหลืองนะคะ ไม่งัด เพื่อความเร็วค่ะ ใช้กรรไกรตัดแบบเนี้ย น่าจะเรียกเห็ดปวกทอง สีเดียวกันกับเห็ดนางรมทองเลยค่ะ ถ้าบานตรงตรงขาวๆเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับวงเป็นห่วงเลยค่ะ เขาถึง เขาถึงบอกว่าเป็น เห็ดน้ำผึ้งที่มีห่วงใต้ดอก แต่อันนี้ยังตูมอยู่ นี่ค่ะ นั่นก็ เหลือไว้ อีกหน่อยก็โต แล้วก็มีสปอร์ ไหนดูอันนี้สิ จนป่านเนี้ยยัง ยังนึก จุดที่ว่า แบบนี้นะคะ ที่เป็นกอใหญ่ๆที่ทำคลิปน่ะ ที่ทำคลิปให้ชม ไม่รู้อยู่ตรงจุดไหน ถ้ามีเวลาทั้งวันนะหาเจอแน่นอนค่ะ <laughs> ดอกเล็กก็ต้องเอาไปเพราะว่า ไม่รู้วันไหนจะได้มาตรงจุดนี้อีกค่ะ อย่าหลุดออกมานะ หยิบมีดดีกว่าค่ะ ถ้าโตเนี้ยกอใหญ่มาก เพราะเนี่ย ดีแล้วอันนั้นน่ะ <laughs> ต้องเก็บไป นี่ อุ้ย ไม่เป็นไร เหลือดอกนั้นไว้ ด้านนี้มีไหม ตรงนี้ก็มีค่ะ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวก็ ก็เกิดมาอีก รอบตอนเนี้ย ลักษณะ ดูลักษณะคนตัดค่ะ คนตัด มาดูตรงนี้ นี่ชัดเลยว่าคนตัด เสียดายนะคะ ถ้าไม่ใช่เป็นรอยคนตัด อันนี้กวางค่ะ กวาง เนี่ย อีกสามวันเนี่ย ดอกเห็ดจะใหญ่มากเลย ขอดอกนี้ไป ดอกหนึ่ง ไว้เผื่อแวะมาดู เขาจะดอกใหญ่มาก แต่ไม่ใช่ตรงจุดที่ว่า หานะคะ นี่นี่มันเหมือนคนตัดเนี่ยค่ะ ตรงนี้ น่าจะเป็นกวาง คิดว่าเป็นกวาง ตัดไปโดนกิ่งไม้ ใต้เปลือกไม้ เดี๋ยวค่อยแวะมาดูอีก เนี่ย อันเนี้ย กวางค่ะ เฮ้ คนหรือกวาง โอ้ ดูขาใหญ่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเศษฝุ่น ให้ดอกนี้สิ นี่เป็นกวางหรือเป็นคนนะ เนี่ยค่ะ <laughs> ในดอกเนี้ย นี่ อีกหน่อยก็โตค่ะ วันนี้คงไม่ได้เจอฮันนี่มัชรูมสวยๆแล้วล่ะค่ะ จุดที่เก็บครั้งก่อน ที่เหลือเอาไว้บ้าง หาไม่เจอเลย แล้วก่อนนี้ก็จำไม่ได้ว่า ได้ถ่ายคลิปลงหรือยังค่ะ เดินไปเดินมา ก็มองเห็นอยู่ตรงนี้ สวยด้วย อ๋อ ใช่ค่ะ จุดนี้แหละที่ตัดไปเมื่อ เมื่อวันก่อน เห็นไหมคะนะคะ ที่ตัดไปโตเร็วนะนั่นน่ะ นู่นอีกจุดหนึ่งใช่แล้วค่ะ จุดนี้แหละ โอ้โตเร็วค่ะ สองวัน ยังไม่ครบสองวันด้วยซ้ำ โตเร็วแต่ดอกเขาแหว่ง เพราะว่าตอนเป็นดอกอ่อนๆค่ะ ตัวลิ้นหมาแทะ นี่ก็ นี่ค่ะ นี่แหละ วันนี้คงไม่เจอสวยๆแล้วล่ะค่ะ เท่าที่เดินมาในป่านี้วันนี้นะคะ มีกลุ่มนี้แหละค่ะที่สวยที่สุด แต่โตเร็วจริงๆนะคะ ต้องใช้กรรไกรเพื่อความเร็ว ตัดแล้วก็เดี๋ยวค่อยเก็บ อยากเจอที่เป็นดอกสีเหมือนทองเหลือง แล้วก็หรือเป็นน้ำตาลก็ได้ค่ะ อยู่รอบตอค่ะ ถึงจะอยู่แค่รอบตอนี้ก็สวย หมายถึงอยู่รอบเลยนะคะ ได้แต่ฝันนะดอกยังดีอยู่นะคะ เนี่ยเดี๋ยวค่อยเก็บนะอันนี้ต้องตัดขายาวหน่อยเพราะถ้างัดแล้วมันจะช้า ตัดเนี่ยจะเร็วที่สุด เสียดายนึกทางเข้าสนามเอ่อสวนพาร์คพาร์คค่ะ ที่ไปเจอนางลมไม่ใช่เห็นไหมนางลมเหรอฮันนี่มัชรูมที่สวยๆ ที่ไปตัดกับพี่ที่เดินป่าด้วยกันนะคะ นึกไม่ออก แต่ตอที่ ฮันนี่มัชรูมเกิดสวยๆ สีเหลืองนะ เขา เขา ไม่ใช่โค่นสินะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร คือ เขาทำให้แหลกละเอียดแล้วล่ะค่ะ ไม่เป็น ไม่เป็นตอแล้ว แต่ว่าตรงจุดนั้นน่ะ มันจะมี มันจะมี ringless honey mushroom สีน้ำตาล ที่เป็นกอกอเลยค่ะ สวยสวย ถุงมือเลอะไม่ว่านะคะ <laughs> นี่ เนี่ยค่ะ ตัดแบบนี้แล้วก็เก็บแบบเนี้ย เดี๋ยวจะเสียเวลาเก็บ เดี๋ยวจะเก็บแล้วก็จะพาเดินหาอีกนะคะ อยู่ไม่ไกลจาก ตอนั้น เนี่ยค่ะ สีแบบเนี้ยมันจะสวยมากถ้าโต โอ้ยังมีตรงนี้อีกนะ โอ้นี่ยังไม่เก็บแล้ว ตัวลิ้นหมากินอยู่ ไม่ งั้นขอดอกนี้ นี่ค่ะ ลิ้นหมากิน คิดว่าจะเกิดมาอีกนะ ตัวลิ้นหมากิน นี่ค่ะที่เก็บมาเมื่อกี้ นึกภาพ นึกภาพ นึกว่าวันนี้จะเกิดขึ้นมาอีกรอบเลย นี่ดอกเล็ก อ้อม อ้อมมาทางนี้ค่ะ เนี่ยอยากเห็นอยู่รอบตอเนี่ย เนี่ยดูสิ โอ้ งั้นเก็บแต่ดอกนี้ เดี๋ยวก็โตสามดอกค่ะ ไหนดูดอกนี้สิ ดอกนี้ไม่ตัด ส่วนอ่ะ ดอกนั้นได้ดอกหนึ่ง กลุ่มนั้น ได้ดอกหนึ่ง ถ้าได้ผ่านมาก็จะพาแวะมาดูว่า จะเกิดมาอีกรุ่นไหม เนี่ยค่ะ แบบนี้อร่อยนะเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ เก็บไปเลยดอกนี้ ดอกนี้เก็บไปดีไหม เก็บไปด้วย เนี่ย เห็นอย่างเงี้ยอร่อยนะเนี่ยค่ะ ต่อไปก็ ต้องเดินหาแล้ว เพราะไม่ เพราะจุดนี้หมดแล้วค่ะ มองมาแต่ไกล ดีใจนึกว่าเจอจุดใหม่ ที่ไหนได้มันเป็นจุดเก่าเห็นไหมคะ ซากที่ตัดวันนั้นน่ะ โอ้สวยนะเนี่ย นี่สวยค่ะ นี่ ดอกมีตำหนิจากตัวลิ้นหมาแทะแต่เนื้อเห็ดยังอร่อย เจอดอกไม่สวยก็เก็บค่ะ เพราะสวยหรือไม่สวยต้มออกมาก็เหมือนกันไหนดูสิ